โรงเรียนชุมชนต่อแพวิทยา ยินดีต้อนรับคณะนิเทศกำกับติดตามความพร้อมการเปิดภาคเรียนที่ 2 ประจำปีการศึกษา 2567 ด้วยความยินดียิ่ง ข้อมูลพื้นฐานโรงเรียนชุมชนต่อแพวิทยา กลุ่มเครือข่ายขุนยวมแม่เงา ตั้งอยู่เลขที่ 242 หมู่ที่ 1 ตำบลแม่เงา อำเภอขุนยวม จังหวัดแม่ฮ่องสอน เปิดสอนในชั้นระดับอนุบาลปีที่ 2 จนถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 โดยมีเขตพื้นที่บริการจำนวน 8 หมู่บ้านประกอบไปด้วยบ้านต่อแพ บ้านหลวง บ้านหัวเงา บ้านประตูเมือง บ้านห้วยต้นนุ่น บ้านห้วยนา บ้านสวนอ้อย และบ้านนาหัวแหลม โดยมีนางสิริรัตน์ศรีโพธา เป็นผู้บริหารโรงเรียน จำนวนครูผู้สอนจำนวน 17 คน จำนวนบุคลากรอื่น 2 คน ข้อมูลนักเรียนปีการศึกษา 2567 แบ่งเป็นระดับปฐมวัย 29 คน ระดับประถมศึกษา 49 คน ระดับมัธยมศึกษา 42 คน รวมทั้งสิ้น 151 คน มีนักเรียนพักนอนจำนวน 15 คน ใช้ไฟฟ้าจากการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค มีการใช้งานอินเทอร์เน็ตในสถานศึกษาและสามารถใช้งานได้ โรงเรียนชุมชนต่อแพวิทยา มีการนำเอานโยบายของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาแม่ฮ่องสอนเขต1 ขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษาเรียนดี มีสุข สู่คุณภาพอย่างยั่งยืน ด้วย 3 มี 4 พร้อม 1 สร้าง 3 มี โรงเรียนชุมชนต่อแพวิทยามีแผนปฏิบัติการประจำปี มีความพร้อมในการจัดเตรียมหนังสือเรียนและอุปกรณ์ทางการเรียน มีความพร้อมในการจัดเตรียมและดำเนินการของงบประมาณอาหารกลางวัน อาหารเสริมนม 4 พร้อม โรงเรียนชุมชนต่อแพวิทยา พร้อมเปิดภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2567 ได้ดำเนินการประชุมความพร้อมก่อนเปิดภาคเรียนของครูและบุคลากรทางการศึกษา รวมไปถึงการประชุมผู้ปกครองนักเรียน พร้อมในการจัดการเรียนการสอน มีแผนเผชิญเหตุ และมีการวางแผนการใช้แผนเผชิญเหตุ ห้องเรียนห้องปฏิบัติการทุกห้องมีความเรียบร้อย สะอาด ปลอดภัย พร้อมใช้และเอื้อต่อการจัดการเรียนการสอน จัดบริเวณอาคารสถานที่ได้ปลอดภัยร่มรื่น สะอาด สวยงาม ครูและบุคลากรทางการศึกษามีความพร้อมในการจัดการเรียนการสอน มีนักการภารโรงที่พร้อมในการสนับสนุนพัฒนาโรงเรียน พร้อมดูแลช่วยเหลือนักเรียน มีการประชุมเพื่อพบปะกับนักเรียน มีการเตรียมและขับเคลื่อนระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน พร้อมขับเคลื่อนนโยบายสู่การพัฒนาคุณภาพการศึกษา มีแนวทางในการดำเนินการเพื่อรองรับการขับเคลื่อนนโยบายรัฐบาลกระทรวงศึกษาธิการ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาแม่ฮ่องสอนเขต1มีการลดภาระที่จำเป็นเช่นการยกเลิกครูเวร มีการพัฒนาระบบสารสนเทศในโรงเรียนเช่นการจัดทำ Big Data มีการปรับปรุงดูแลสุขาตามนโยบายสุขาดีมีความสุขอย่างต่อเนื่อง 1. สร้างโรงเรียนชุมชนต่อแพวิทยา สร้างความสุขให้กับนักเรียน ครู บุคลากรทางการศึกษา และผู้ปกครองนักเรียน มีแนวทางเสริมสร้างความสุขให้กับครูและบุคลากรทางการศึกษา มีแนวทางเสริมสร้างความสุขให้กับนักเรียนและผู้ปกครองนักเรียน จุดเน้นของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาแม่ฮ่องสอนเขต1ประจำปีการศึกษา 2567 บูรณาการการส่งเสริมซอฟต์พาวเวอร์ โดยโรงเรียนชุมชนต่อแพวิทยา เน้นเรื่องศิลปะและการแสดง การส่งเสริมการอ่านเพื่อการเรียนรู้ตลอดชีวิต พัฒนาความสามารถด้านการอ่านตามแนวการประเมินพิซซ่า การส่งเสริมจัดการเรียนรู้ ฟัง คิด พูด และอ่าน คิด เขียน ส่งเสริมการเรียนสองภาษาโดยใช้ AI การส่งเสริมการใช้สื่อเทคโนโลยีที่ทันสมัยในการจัดการเรียนรู้ และการบริหาร ซึ่งความคิดเห็นของสถานศึกษาต่อการนิเทศ ความพร้อมในการเปิดภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2567 โดยรวมของโรงเรียนชุมชนต่อแพวิทยา อยู่ในเกณฑ์ระดับ 5 มากที่สุด ขอขอบคุณคณะกรรมการนิเทศกำกับติดตามความพร้อมการเปิดภาคเรียนที่ 2 ประจำปีการศึกษา 2567 เป็นอย่างสูง ขอบคุณและสวัสดีค่ะ